นี่คือการลงน้ำมันพรายไป สิ่งที่ดีๆของช่อง A Black Magic Thailand ก็จะนำเสนอให้กับท่านผู้ชมนะครับ ที่มีความสนใจด้านศาสตร์มนต์ดำหรือไสยศาสตร์ทางประเทศกัมพูชานะฮะ เราจะมีการอัปเดตกันทุกอาทิตย์นะคะอันนี้การลงทองนะฮะ สักน้ำมันพรายก่อนนะฮะ เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดู การลงทองที่นี่จะประมาณ 200 แผ่นขึ้นไปนะฮะ จะเป็นการลงทองทางด้านธุรกิจการงานหน้าที่เรื่องแฟนก็จะ 200 แผ่นบางคนก็
អាហ្នឹង ក៏ចង់ ពុក ដែរ
300 500
អ ប្តី ប្តី
ขึ้นอยู่กับ
បាទបាទ
ដាក់ខ្នង
บัตเจตนะฮะที่
ក្នុង
ចាដាក់ ស្មា ទៅ ពីលើ
กับ คนที่อยากจะทำการลงทอง
ស្មា
นะฮะ
ពីក្រោយ
ដាក់ប្រេងវាច្រើនច្រើនទៅវាចុចចិត្ត
តែចកេះកុំដោះ
อันนี้เราถ่ายสดๆนะ
ព្រោះ អី
เดี๋ยว
ฮะไม่มีการตัดต่อนะ
ឆ្ងាយ គ្នា
ใครบอกว่าตะกรุดห้ามถอดนะ
ฮะอาจารย์
อ๋อครับ
ព្រោះអីឆ្ងាយគ្នាពេកអត់បានតាក់ទងគ្នាសោះ
បាទ รอใส่รอแฟนกลับมาก่อนนะครับ คือใส่ตลอดเลย การงานเงินทองเข้าได้ เด็กแค่สรัวเชียง
ចា
มาเยี่ยมสนุก เด็กกลับไป
ចា
นอน
ផ្ងាសិនក៏បានចា
นอนไง
Sleeping เอาขามาด้านนี้ฮะ โอเค
ចុះក្រោមនេះបង
นอนลง ลงข้างล่างหน่อย
ចា
ลงเลย
សុំដាក់
เอาลิงออก ลิงออกมายาว
ลิ้นแลบลิ้นยาวๆฮะแลบลิ้นยาวๆ ในการลงน้ำมันพรายครับของทางเขมร มีน้ำมันว่านน้ำมันพราย ว่าน108ฮะว่านเสน่ห์ของที่นี่เลยฮะ ทองทองอันนี้200แผ่นนะฮะท่านผู้ชม
បានពូខាងក្នុង
กลับหลังครับ
ของที่นี่จะให้น้ำมันพรายเยอะเลยนะฮะเพราะว่าทุกข์หนักจริงๆนะฮะ ชาวจีนคนนี้นะฮะคนต่างประเทศ ดันด้นมาบินมาที่กรุงเทพแล้วมาเจอจารย์ละด้วยกันที่ เมืองพะตะบองนะครับประเทศกัมพูชา วันนี้ A Black Magic Thailand ก็ยินดีนำเสนอกับทุกท่านนะฮะที่มีความสนใจเราสามารถนำเสนอได้นะครับที่ประเทศเขมรนะฮะหรือประเทศกัมพูชานะฮะเป็นวิชามนต์ดำนะฮะของเขมรโดยแท้จริงนะครับ
หัวยังคล้าย
ដាក់ជើងខ្លះហ៎ដាក់ដែរ
ไม่ប្រុសប្រងជាប្តីដាក់ខ្នងឲ្យនឹក អស់ពូឲ្យក្រោក
ลูกครับลูก นั่น